ว่าวันนี้ คืองานแต่งงานในฝันของเขาแล้วเขาก็ดีใจที่
งานแต่งเจี๊ยบชมพูนุช ปูไข่ พงศ์สิรี จัดริมทะเลเรียบง่าย นุ่นวรนุชอวยพรน้ำตาท่วม รักมั่นคงมากกว่า สิบเอ็ด ปีสำหรับคู่ของนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่ พงศ์สิรี อดีตนักกีฬาขี่ม้าและนักแสดงหนุ่มสุดหล่อ หลังจากก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปแบบน่ารัก ตามมาด้วยภาพพรีเวดดิ้งสุดเท่ที่เน้นความเรียบง่ายและมีความเป็นธรรมชาติมากๆ หลายคนเห็นแล้วต่างก็บอกเป็นพรีเวดดิ้งที่น่ารักจริงๆ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่ พงศ์สิรี ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์แล้ว โดยจัดงานริมทะเลเป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆ เรียบง่ายและก็อบอุ่น เพราะห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่คบกันมาแบบเนิ่นนานอาทิ นุ่นวรนุช เจี๊ยบโสภิตนภา จอยชนทิชา และเพื่อนๆนอกวงการ ต้องบอกเลยค่ะว่าเน้นความรักมิตรภาพจากกวนเพื่อน และก็มีโมเมนต์ที่นุ่นวรนุชได้อวยพรเพื่อนรักเจี๊ยบชมพูนุชบอกได้เลยค่ะว่าซีนเนี้ยซึ้งมากๆ เพราะน้ำตาท่วมเฟรมเลยจริงๆ นอกจากความรักจะมั่นคงถึง สิบเอ็ด ปีแล้ว มิตรภาพเพื่อนรักเนี่ยก็ยาวนานไม่แพ้กันเลยค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ